สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมเป็นคอสิลิงกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เรากลับมาเล่น Call of Duty Black Ops กันเหมือนเดิมผมยังติดใจโหมดซอมบี้อยู่ครับผมว่ามันสนุกมากๆเลยนะท่านผู้ชมวันนี้นะครับจะมาเล่นโหมดซอมบี้ซึ่งในคลิปซอมบี้รอบก่อนเนี่ยเราเล่นกับโปรดิวเซอร์บูมไปใช่ปะรอบนั้นนะมันมีคนช่วยแต่ว่ารอบเนี้ยผมจะลุยเดี่ยวครับคือลุยคนเดียวเลยเว้ยท่านผู้ชมดูซิว่าเราจะไปได้สักกี่ wave นะครับผมตั้งเป้าไว้ว่าสักประมาณสิบ wave เนี่ยลองแบบเริ่มต้นก่อนสักสิบ wave ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าจริงๆการเล่นโหมดซอมบี้เนี่ยมันก็ได้เก็บปืนไปเล่นในโหมด multi ด้วยผมก็เลยอยากจะมาเล่นไงครับท่านผู้ชม ปืนที่ผมมีอยู่ตอนนี้ผมว่าผมจะปั๊มปืนนี้ว่ะอ้าวแล้ว custom ปืนของผมหายไปไหนหมดวะผมเคย custom ปืนอ๋อมันมันมันแยกกับไอ้นี่เหรอ มันมันมันแยกกับโหมด multi เหรอ ถ้างั้นขอเปลี่ยนปืนก่อนแล้วกันผมอยากปั๊มปืนนี้ครับ นี่คลิกหก แต่ว่ายังใส่อะไรเยอะไม่ได้ จะเอาไปเล่นใน multi มา
Let's get moving, people.
อ้าว
Recon the
นี่ เอ็ม สี่ change class ก่อน
site, eliminate all hostiles.
มาปืนนี้แหละผมอยากปั๊มปืนนี้ เฮ้ยคิดถึงยังเลยไม่ได้เล่นโหมดซอมบี้ซะนาน หลังจากวันนั้นผมก็ไปฝึกซ้อมมาเยอะแล้วนะท่านผู้ชม เพื่อนบอกว่าต้องเน้นยิงหัว โอ้ยยิงอย่างมัน ด้านหลังมาแล้ว รอบนี้มาลุยเดี่ยวครับ ดูดิแป๊บเดียวเวลปืน เวล up เลยอะ หัวแตกดีครับ ประตูนี้ยังเปิดไม่ได้เหรอนี่ไงเปิดได้ละ ปลดล็อกประตูแล้วจ้าอุ้ยข้างในโคตรมืดมีเหรอวะข้างในไม่มีนะ
Undead Tango down.
หัวแตกหัวแตก ผีมันเริ่มอึดแล้ววะ หายไปหนึ่งหายไปอีกหนึ่ง เวฟสามแล้วครับตอนนี้ มาในระหว่างเล่นเกมนี้ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่ามีโครงการที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากสร้างเกมนะครับท่านผู้ชมมานะเนี่ยผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วก็จะพูดถึงหน่อย เอส ดี จี Game Fest ครับเป็นโครงการออกแบบและพัฒนาเกมที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Sustainable Development Goals หรือเรียกย่อๆว่า เอส ดี จี นั่นเองโครงการนี้นะครับเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยสามารถร่วมนำเสนอแนวคิดออกแบบและพัฒนาเกมที่สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับ Sustainable Development Goal และนำมาพัฒนาเกมที่ใช้เล่นได้จริงนะครับสร้างความบันเทิงและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับการแข่งขันนี้นะครับจัดโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและยังได้รับการสนับสนุนการแข่งขันพัฒนาเกมอย่างยั่งยืนจากพันธมิตรหลากหลายหน่วยงานด้วยครับ เอส ดี จี เอส Game Fest นะครับเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการแล้ววันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า ส สามแสนห้าหมื่น บาทครับพร้อมทุนพัฒนาเกม สิบห้า ล้านบาท โดยไอเดียที่ชนะเลิศจะมีการพัฒนาเกมโดยบริษัท True Axion Interactive จำกัดนั่นเองนะครับ ใครที่มีไอเดียอยากจะสร้างเกมเฟี้ยวๆไอเดียแจ่มๆ เพื่อที่จะนำมาพัฒนาเกมในอนาคตนะครับ แนะนำเลยนะกิจกรรมนี้ คุณไม่จำเป็นต้องสร้างเกมเป็นนะ ขอแค่มีไอเดียดีๆ จัดมาเลยครับ โครงการดีๆ แบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะคุณ ใครที่เรียนสร้างเกมมาหรือว่าอยากจะสร้างเกมเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย ผมแนะนำเลยนะสำหรับโครงการนี้นะครับจริงๆแล้วเขาก็ฝากประชาสัมพันธ์มาอีกทีนึงนั่นแหละ ผมก็อยากจะเอาข่าวมาบอกต่อทุกคนนะครับว่าในยุคนี้การสร้างเกมอ่ะมันไม่ได้ยากแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าตั้งใจเรียนสนใจแบบค้นคว้าจริงๆอ่ะยุคนี้ง่ายแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ง่ายแล้วตอนเนี้ย โดนตบยับยับขอกลับไปเอากระสุนแป๊บนึง นี่ผมซื้อ skill วิ่งเร็วไปแล้วด้วยนะ เราซื้อปืนเลยดีไหมไม่ต้องซื้อหรอก โอ้โห อีกปืนหนึ่งคืออะไรวะ หมัดเปล่า ไปเอากระสุนแป๊บนึง โหมันตามขึ้นมาเต็มเลย เฮ้ย instant kill อะ instant kill instant kill คือการฆ่าได้ทันทีนะครับ damage แรง ขอนัดเดียวก็ตาย มาดิ มาดิ เข้าหัว เข้าหัว ทำไม frame มันตกงี้วะ อ้าว ตรงนี้ก็มีกล่องกระสุนนี่หว่าแล้วผมวิ่งไปตั้งไกล ลืมดู เดี๋ยวเราเปิดประตูนี้กันเลยดีกว่า หมา ถ้าถามว่าเกมที่ผมอยากสร้างเป็นแบบไหนเหรอ จริงๆผมเป็นคนชอบเกม เอฟ พี เอส แนว สมจริงอะนะ
Stay alert. Someone may be inside.
ถ้าเกิดว่าพูดถึงเกม WarZ อะทุกคนจะรู้จักไหม หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะ ผมอยากสร้างเกมแนว WarZ แต่ว่าแบบให้มันจริงจังอะคล้ายๆ Escape from Tarkov แต่ว่าอาจจะไม่ได้hardcore ถึงขนาดนั้น แบบอยากให้มีการสะสมของเก็บไว้ในตัวได้ แล้วก็แบบว่า เอาตัวรอดในโลกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย พูดไปมันก็เหมือน DayZ อีกอะ ผมอยากจะทำเกมแนว DayZ มากนะ แล้วก็ทำให้มันออนไลน์แบบออนไลน์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องสร้างเซิร์ฟอะไรเงี้ย เล่นกันแบบสนุกๆนะครับ ให้รู้สึกแบบว่าเวลาเราตายแล้วเราจะเสียดายของอะ่ะ แล้วก็เอาของไปขายได้อะไรประมาณเนี้ยครับท่านผู้ชม นั่นคือแนวเกมที่ผมแบบอยากจะทำจริงๆนะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีแล้วแหละ เกมเดี๋ยวนี้ออกมาแนวหลากหลายรูปแบบนะครับ เกมแนวปลูกผักอีกเกมหนึ่งที่ผมค่อนข้างสนใจเลย อยากจะได้อยากจะเล่นเกมปลูกผักดีๆอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีอ่ะ ก็มีแต่ Stardew Valley อะไรเงี้ย Story of Season บางทีเราเล่นเกมยิงเยอะก็อยากจะเล่นเกมชิวๆบ้างนะแบบหลายๆบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ว่าแต่ตรงนี้มันต้องไปไหนต่อวะเนี่ย อะไรล่ะ นี่ wave ที่เท่าไหร่แล้ว wave ที่หกแล้วเหรอ อู้ ต้องไปตรงไหนต่อวะ ตรงนี้เหรอ อ๋อเราต้องเปิดเครื่องนี้ มากันแล้ว โหด้านหลังก็ลงมาชิบหายแล้ว โหยไหวไหมเนี่ย ขึ้นไปที่โล่งก่อนดีกว่า โอ้โหมากันเพียบเลย โอ้ไม่ไหววะ ปาระเบิดกัน เอ้า ปาระเบิดกัน เออตายซะมึงมึง มันแห่กันมาแล้ว มันแห่กันมาแล้ว ผมต้องอยู่รอดให้ได้โอ้ยเพียบเลยวะ ซอมบี้เริ่มอึดแล้วท่านผู้ชม ผมต้องเข้าไปอัปเกรดปืนโอ้โห ขออนุญาตเก็บ ผมต้องซื้อปืนดีๆมาใช้แล้ววะ ประตูน่าจะเปิดแล้วนะ เปิดยังวะ เติมกระสุนก่อนแล้วกัน โอเคมาอุ้ย อุ้ย อยู่แค่เว็บสิบแล้วไปดีกว่า หลักๆก็มาปั๊มปืนนะครับโอ้ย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  เชี่ยเจ็บว่ะขอใช้ skill เลยแล้วกัน อันนั้นอะไรอ่ะ Infinity Ammo เหรอ โอ้แล้วกูเพิ่งซื้อกระสุนมาเมื่อกี้บ้าเอ้ย โอ้เยอะจัดเยอะจัด วู้ ผมว่าน่าจะต้องเปิดประตูแถวนี้นะ ดูก่อน ผมจำไม่ได้ละ ประตูนี้เหรอวะนี่ไงเปิดได้แล้วครับผม ต้องเอาเงินไปเปิดไฟก่อนตรงนี้มันมืดไป โคตรมืด โอเค ค่อยๆเข้าไปทีละจุด เข้าไปข้างในเถอะ นั่นไงตรงนั้นต้องไปเปิดสวิตช์ไฟนะครับ จุดที่คุ้นเคย ผมว่าถึงเวฟสิบแล้วก็เพ่นเลยดีกว่า ต้องใช้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหพันเจ็ดไม่มีเงินหรอก โอ้ยซอมบี้เริ่มอึดแล้วอะ ด้านขวาก็มาผมได้ยินเสียง โอ้โหชิบหายแล้วโอ้โหโคตรเยอะออกไปข้างนอกดีกว่า เยอะจัดเลยว่ะเยอะจัดเลยว่ะ ใช้จอยยิงไม่ค่อยแม่นด้วยกู โอ้ยด้านหลังก็มาด้านหลังก็มา
Dead meat dropped.
โอ้ย วู้ หนีก่อนแป๊บนึง ไม่ไหวจริงๆ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้กูตายกูตายตายเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นไรลุกเองได้ไม่มีปัญหา ลุกเองได้ โอเคเติมกระสุนก่อน โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอุ้ยโดนดักทางอีกแล้วอุ้ยอุ้ย ต้องออกไปจากที่นี่ก่อนวะไม่งั้นไม่ไหววะ มันเยอะเกินไป ฮู้ ฮู้ โอเคเก็บตังค์อีกหน่อยเดี๋ยวเราจะเปิดไฟได้แล้ว เดี๋ยวจะไม่มืดแล้ว มาดิครับ ใจเย็น
Undead frag.
ลง skill ก่อนเลยแล้วกัน reload สิ reload ช้าจริง โอเคผมหนีลงมาข้างล่างก่อน ไปแล้วโอ้เจ้าโอ้โห กระสุนไม่พอใช้แน่เลยวะ จุกหลบขอเก็บของหน่อย ขอเก็บของหน่อยเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดไฟข้างบนแล้วครับ ปืนเริ่มเบาแล้วไม่ใช่หรอกนี่แค่เวฟเจ็ดเองนะเนี่ย สุดจัดไปเลยว่ะ โอเคมา เปิดตัวแล้วผมตอนนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่อ๋อเปิดไฟได้แล้วโอเคเยี่ยม เยี่ยม เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดปืนหน่อยละ เชี่ยมาเยอะเลยว่ะ อุ้ย เริ่มเก่งแล้วนะเนี่ยซอมบี้อะ อยากได้เกาะ เขาไม่รู้เขาให้กดอะไรกดไปก่อนนะครับตอนนี้ เทียบเกรดปืนยังไม่มาเลย ต้องรอเทียบเกรดปืนมาก่อนนะครับวิเกราะสวยดีครับ ได้เกราะมาหนึ่งครับผม กล่องกระสุนข้างล่างมีขอไปซื้อก่อนเดี๋ยวจะหมดเอา โอเคมา นี่ปืนอะไรอ่ะซื้อดีป่ะ มันคือคลิกหกเหมือนกันใช่ไหม เหมือนเราต้องไปกดปุ่มตรงนู้นด้วยชิบหายหมาจะมาปะวะ มีความรู้สึกเหมือนหมาจะมาเลยไม่หมาก็บอสอะตอนเนี้ย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม บอกเลยว่าชิบหายแล้วหมามาหมามาจ้า เฮ้ยหมาไม่ค่อยอึดหมาไม่ค่อยอึดมันเร็วเฉย
Use the cyclotron to trigger a breach during
เฉย
This is what Omega Group was after.
ใจเย็นพี่ชาย
Question is, they know what would happen when they turn it on.
มาดิมาดิมาดิ อุ้ย ยิบไฟใส่อย่างเดียวตอนนี้ ขอหนีก่อนครับ อยู่ไหนบ้างแล้ววะ ผมว่าเราต้องเข้าประตูวาร์ปว่ะ ต้องเข้าประตูวาร์ปว่ะวาร์ปไปอีกมิติหนึ่ง ไป หนีก่อน ไม่วาร์ปวะ โอเควาร์ปแล้ว โอ้ ตอนนี้เรา warp มาอีกมิติหนึ่งแล้วครับ เฮ้ย max ammo สวยดีครับได้กระสุน wave เก้าแล้วครับตอนนี้ มีอะไรให้เราอัปเกรดอีกไหมเนี่ย นี่คืออะไรครับซื้อได้ปะ เงินไม่พออีก sniper เอามาทำไมวะเนี่ย ต้องซื้อปืนมาใช้ว่ะ ไม่งั้นแรงไม่พออ่ะ ดูเหมือนเราจะต้องไป ขึ้นประตู warp อีกที่หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นประตูบนนี้ เชยแต่ตรงนี้มันน่ากลัวมาก เราต้องขึ้นไปทางไหนวะหุยหุยหุยมันตามมาแล้ว อุ้ย ขึ้นข้างบนนี้เหรอมั้งผมจำทางไม่ได้เหมือนกันอ๋อใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ต้องลอกไปสู้ข้างนอกว่ะ โอ้โหปืนกระจอกจัด ปืนกระจอกจัด เชี่ยโอ้ย
Decoy running. That's what you get.
โอ้โหโอ้โห เพียบเลย ต้องเก็บตังค์เพื่อซื้อปืนไม่งั้นไม่ไหว อุ้ยทางไหนวะลืม เฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้ เรียบร้อยไปไม่ถึง wave สิบอยู่ได้แค่ wave เก้าท่านผู้ชมเชื่อไหมโคตรยากเลยได้แต่มาหมื่นห้าและนี่ก็คือ Call of Duty Zombie นะท่านผู้ชมจริงๆเป้าหมายของการทำคลิปนี้ก็คืออยากจะมาประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับท่านผู้ชม นะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม